สบายดีตอนสวยๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้พ่อกับแม่น้องน้ำมาหา แล้วก็พอดีพ่อค้าขายลูกปลาเพิ่นมาขายให้พี่น้องถึงเถียงนาเลย มีปลาจักสนิทเนาะนี่ถุงเท่าไดพ่อค้า
ถุงละร้อยเลย
ถุงอร่อย อืม
เออเลยปลาข้าวมันปลาข้าวมัน
ปลายังไงนี่ เอาลงมาของเขามันน้องครับเป็นตาใหญ่อยู่เด้
บ่ถุงหนึ่งนี่จักจักโตบ่
มันเว้าบ่ได้ลูกมันอันปลานั่นแบบเขาตักนะ
อืม
เขาบ่ได้นับได้คันตัวใหญ่ละสิน้อย
อืมอืม
คันตัวน้อยละสิหลาย ปกติปลาข้าวมันน่ะประมาณถุงละร้อยนี่ประมาณ30กว่าโตคันตัวมันใหญ่แน่นะ
อืม
อันนี้มันได้หลาย
อืม
มันน้อย
อู้ยน้ำเบิ่งได้พี่น้องสักสากนี่
ปลานวลบ่ยังซ้ำมันพ่อใหญ่เหลืองเอาเบิดยังแต่ปลาจีนกับปลาตะเพียน
อืม
ปลายังก็ตัวนี้ตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียนติน่ะ
เออ
ตะเพียน
ตะตะเพียนสี่ถุง
ถุงอร่อยไหมทั้งเพาะอันทั้งบ้านเฮาขายนั่นแหละ
จักแล้วเหรอมันคือกันแต่ว่า
ร้อยคือกันแหล้วพ่อใหญ่หา
เออ
มาหยังนี่นี่
ดีนี่
หาลูกสาว
ลูกลูกเช้าบ่
แม่นเออบ่มีปลานิลตัวปิ้งแซ่บๆบ่เฮาเลยอยากได้เด้
วันนี้ต้องสั่งเอาลูก
ปลาปลานิลอันนั้นนะเฮาอยากได้ลูกมันนั่นเด้เพาะ
ต้องได้สั่งครับ เดี๋ยวเอาลูกมาแล้วมันเอาตัวใหญ่แล้วจำปมือแล้ว เห็นหมูเอาขึ้นมาเช้า
เอาปลายังไง
พ่อมันอยู่ตรงหายกันนะ
เอาตัวน่ะปลาหยังปลาจีนติ
พ่อกันอยู่มันเอาป่า
จีน
ส่งแถวนี้บ่
เอาจีนลองเบิ่งบ่
เออ เหตุดีแล้วก่อยนะ
แล้ว
ปลาจีนน่ะใหญ่เด้ปลาจีนน่ะหักใหญ่อะ
เออทางกระบัง โง่ขึ้นหน้ากองไผ่แล้วออก
ใหญ่ตัวหัว
ใหญ่แต่หัว
ทางอุดมชัย
เออ
อันนี้ปลาหยัง
เลาะไปแถวนี้แหละ
จีนเหมือนกัน
เออ
นี่นะตัวนี้นะถึง
เช้าอ่ะเออ
ว่าอย่างนี้อยู่นี่
อืมอันนี้โตปลาปลานวลจันทร์ป่ะนี่
มีบ่มีปลานวลจันทร์มีแต่ปลาตะเพียนกับปลาจีน
ปลาขาวมัน
ปลาตะเพียนแล้วมันออกลูกอ่ะ
ปลาข้าวมัน
มันออกลูกแล้วปลาตะเพียน
ปลาข้าวมันถุงเดียว
เอาไม่ได้ปลาตะเพียนนะ
อืม
ปลาตะเพียนยังสี่ถุง
เด่น นี่บ่นี่
จะทงนี่ตะเพียน
อืม
เอาจะทงหาร้อยบ่
กับปลาจีนทุ่งหนึ่งลองเบิ่งดู
เออปลาจีนก็งามอยู่มื้อนี้นะเบิ่งมันยังจักถุงอันนี้นะ
บ่เฮาอัน
สองสี่หกเจ็ด
อันนี้ก็ปลานะบ่เอาลงน้องใหม่ไปได้เหรอ
เอาเอาเบิดหันแหล้วเอาเอาน้ำแต่หาร้อยหั้นแหละมันอันกระเทินเลยเจ็ดถุงนะ
แบบนี้
อืม
อืม
เจ็ดถุงหาร้อยแล้วว่ะ
อืมมันกระเทิน
เอามันกระเทอะเรา
อันนี้ทงเท่าไรตัวขาย
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยล่ะ
อืมเสียน้ำเพิ่นแต่หาร้อยแล้วมันเบิด มันเบิดแล้วบ่อยากเลาะนะ
อื
เริ่มเลย
เอาให้
มันของนั่นได้ขายป่านะ
เราเอามือปล่อยนำฮะเจ้าก็เอามาปล่อยน้องเจ้า
อืมพอเอาแม่มา
บ่แล้วมันมันไกลแล้วพอจะไปทางใหม่อยู่
นี่
เออ
ที่ได้ไปกู
อืม
เอาละ
ขึ้นปักซ่องอีก
จะจะปล่อยแล้วปลาจ้ะนะ
บ่ไม่ได้ปล่อยดอกออกอยู่นะก็
แล้วแล้วละ
อืม
ห้าร้อยเจ็ดถุงละ
เอาไปปล่อยหมดโลดปล่อยหมดโลดกระเทิน
เจ็ดทงหาร้อยพี่น้องเอ้ย
ว่าก็พอเอาหั่นแหละ
เราก็บ่อยากเลาะเด้มันกระเทิน
เอาเอา เอาก็
เออมันอยาก
เด้
ใส่กระสอบเราไปก็ได้
เด่นนะใส่รถ
เอาเอาเมื่อกันยังปล่อยไปขายแหละบ่ได้ไปซื้อที่
เอาบ่เอาเมื่อบ่จากถุง
จะจะใส่กระสอบมือเลยบ่
เอากระสอบน้อยไปยัง
กระสอบหน่อยหนาหลุดแล้วดิ
สอบใหญ่คือกันอะ
เออ
แย่ว่าเอาไปยัง
อันปลาอิหยังหนีพอเอานะ
หือ
ปลานวลจันทร์
อืม
บ่มีปลานุ่นจันทร์มีแต่ปลาตะเพียนนะน้ำมัน
ปลาตะเพียนสองถุงดาวมาเบิ่งก่อนดิพอให้พอเอาเมื่อปล่อยสองถุงบ่เอาเอาอย่างละถุงพอเอาปลาอื่นนะหรือจะเอาปลานี่เบิดบ่
อยู่เถียงหลังนะผัดลูกกันคุณล่างแล้วอยู่หั่นน่ะคุณล่างน้องเมฆนะ
ปลาจีนเดี๋ยวก็ได้
อืมแล้วแต่เจ้าเถอะหรือจะเอาแบบ
เอา
เจ้าก็เอา
เดียว
ปลาตะเพียนท้องหนึ่งพอละ
จีนกับตะเพียนฮะเพราะว่าน้องเจ้าปลาตะเพียนมันใหญ่
อืม
ปลาจีนกับใหญ่คือกัน
เอ๊ะใส่หลังรถนะไว้
แต่ทางหลังมัน เดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายเพิ่นก็ได้อพี่น้อง มาพี่น้องได้ปลาหลายอย่างเลยใหญ่กับอุ้มร้านมาเบิ่งก้า ก่อนเราจะออกไปนอนหน้าพี่น้อง ได้ของฝากมาหลายอย่างที่ที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ
เอาว่าเบิ่งก่อนอะไรก็สิซื้อปลาแล้วมากิน
ไปละปล่อยลงเลย ไปปล่อยปะ
ปล่อยปล่อยบ่
ปล่อยเบิดนี่หรือว่าลงน้องอย่างนั้น
เอาลงน้องไงนะปลาตะเพียน เออปลาจีนลองเบิ่ง
มีป่านั่น
เอาไปจีนลง
เห็นหมด
ปลาเก้าบ่
ป่าเก่าๆน่ะคันลงน้องใหม่นี่เออบ่เป็นหยัง
ปลาเก้ายังนี่เนาะ
พ่อค่ะ ห้าร้อย
ยังตัวใหญ่
เออโดยขอบใจ
ก็มีแต่ปลาตะเพียน
ขอบใจ
ขอบใจ
นั่นแหละ
เนี่ยฉันยังจะปลาตะเพียนก็ลงกันได้เลย
มันก็บ่กินกันที่ปลาตะเพียนซื่อๆ
กันย่านว่ามีปลาดุกปลาคอนะ
บ่มีดอกปลาดุกปลาคอ
บ่มีนี่เพิ่งจกปีนี่
อืม
เออ มันบ่ตัวนั้นได้งามมะลินะปลาตะเพียนน่ะนะ
ให้
ได้กินไว้ได้ปล่อย
ให้พอถุงหนึ่งกับปลาจีนแล้วเอานะ
ปลาจีนก็งาม
อุ้ยเอาเมื่อจังไดบ่สิไปปักช่องอยู่แล้วซื่อๆมา
บอมันอยู่ได้อยู่ที่พ่อค่ะ
ฮะ
อยู่ได้หอดสามโมงอยู่
เออ
เอออยู่เลย
กับลุงหานั่นแหละไปเอาบ้อนเดียวกันนั่นแหละป่านะ
ถ้าปลายังนี่ปลาจีนบ่ จะได้สิหายได้น่ะเอาแล้ว
เอาแล้ว เราเอารถให้
ไปอีกเอาไป อันนี้ปลายัง แล้วเอาปลายังฮะ
มาสิปล่อยน้องอะไรเนี่ย
ปลาปลาตะเพียน
ปลา ปลาตะเพียนกับปลาจีนเหรอนะ
เออปลาตะเพียนนั่นแหละมันใหญ่ไว
ขอบใจได้เลย
เด้อเด้อเด้อขอบใจไปปล่อย
ปลายัง ไปปล่อย ไปปล่อย
หาเลาะเมื่อก่อนนี่
อืมพอดีเบิดเลย
เออ
ไปไปไปเผือกไปเบิ่งไปหาม
ไปมาหาไปเบิ่งเขาปล่อยปลาไป
อืม
ปลาโบเมื่อโตซ้ำบีแข้งเนี่ยว่าจักอยู่หั่นน่ะบ่ได้หยังหรอก
ปลาบูกับปล่อยนะฮะนั่นปลาคดแล้วก็ปล่อย
โอ้ เสร็จหมด
เอาลงน้องมาอีรถเนาะขนาดน่ะ
ลงไม้เบิดก็ได้
เออปล่อยปล่อยปล่อยน้องใหม่โลด
อย่าพลาดเด้อนะ
ไอ้ลงไปไปถ่ายถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ปล่อยปลาครั้งแรก
เอาลงลายเด้
มันห้ามได้สะ
อืม
ยังบ่ โอ้ยอย่ามาปล่อยเด็ดขาดปลาบูนะ
อ่าน้องดีดปล่อย
เนาะ เอามาปล่อยเด็ดขาดปลาบูนะ
ปลาตะเพียนน่ะได้กินไว้ได้ปล่อยนะ
น้องนัดได้บ่ปล่อยบ่ น้องนัด เอาไปปล่อยไหม
ได้กินไว้ได้
โอ้
อันนี้ไปปล่อยทางน้ำมัน
จะเท่า
ยลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
จังบ่เปื้อน
อยู่ภายเฮานั่นแล้วมันนานา
เด้อสิดึง
หลายโตได้นี่พี่น้องทุ่งหนึ่งนี่มีอยู่หกสิบผูจัก
ใหญ่
มามามาเย็กหันหน้านี้บัดหันหน้า
ไปอ้าว ไปปล่อยทางน้ำมันจังบ่เปื้อนเด้อ
นี่
แก
ไปผูไปปล่อยทางอา
อืม
อ่าบอก
อ้ายมันมาหน่อยเอ้ยว่าไงอุ้มแล้ว
ปล่อยลงรถน้องนัดปล่อยลง
อะปล่อยลูกปล่อย
ปล่อยลงรถไปคอยถอกลงเด้อ
คอยลูกคอย เออ ไปบุ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่าเบิด
เอาเบิดเบิดเบิดให้เบิดเลย
ให้น้องนัดปล่อย
นี่ยังมีอยู่ไปจักลูกนี่ยังมีอยู่นะเออ นี่ลงไปเลยนั่นเลยปล่อย พี่พี่นัชชาลงไปพังผูปล่อยทางไปนะทางนั้นน้ำ
เออมันดูตีน
ให้เบิดเด้อให้เบิดคูโตเด้อให้ถุงยางเก็บไว้เด้อถุงยางเก็บไว้ โอ้ให้ชาก็ปล่อยแล้ว
ไป
เอาลงให้เบิดได้อีกถุงหนึ่งปลาจีนบัดนี้
ปล่อยน้องนี่เฮามั่นใจคือมันบ่มีปลาใหญ่กิน
แม่น
คนบ้านได้ขายปลา
พ่ออันเราอยู่บ้านได้พ่อจัก
เรื่องห้อยปัง
เออ
ดึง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 ขึ้นมันก็หลุดโลด
พวกนี้ฮู้จักแต่ในการเล่น
ดึงตรงตรงๆดึงตรงตรง
เออ
นี่นะฮู้จักหมด
ๆนี่นี่นี่ดึงตรงตรงๆนี่ดึงขึ้น
เออ ดึงขึ้นนั่น
หมดแล้วแล้วก็
เบิ่งปล่อยมาให้แม่น้ำปล่อยแน่มาหลายคนก็ปล่อยแหละค่อยจะปล่อยเอง
นั่นแหละส่วนขี้งัวลงมาให้มันกินมันบ่มีอันอาหาร
อันนี้ปล่อยปลายังนี่ปลาจีนปลาจีนกับบักหลายๆเนี่ยเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง
ปลาจีนน่ะหลายมีแต่
เบิ่งเด้อให้พี่น้องเบิ่ง
ร้อยก็โตรู้จัก
ตัวตายก็มี
ประมาณหกสิบนี่นะเนาะ
อ๋อฮะ
หาหกสิบ
วะใหญ่หาธงนี่ก็หกธงนี่ก็
จีนนี่สิใหญ่ไว้อยู่
ไป
มันมีน้ำพ่นลงไปใหญ่
ฟัง
ลง
ไว้อยู่
กันไหนไวๆเด้อ
ไปใหญ่ไว้เด้อให้พระเจ้าได้กินเด้อโอ้ยแซวๆแล้วบัดนี้เตรียมเอาซื้อหัวอาหารมาเกลือมาโลดเป็นไงไว้
โอ้แถวแถวแถวนี้เลยอุ้ยปลาตาย
ปล่อยไปหลายเต๋อพี่น้องน้องนี่จะทุ่งมาปล่อยนะ
อุ้ยกุ้งก็มี
เจ็ดถุงพอเถาเอาเมื่อจะถุงเถอะ
สอง
หาถุงเถอะ
หาทุ่งปล่อยหาทุ่งให้พ่อมาปล่อยน้องนั่นแล้วก็น้องน่ะมันน้องเก่ามันใหญ่ไว้มันใหญ่กว่าน้องสุน้อย
เป็นไรคือว่าน่ะพ่อใหญ่โยกละหายโดดมันก็เย็น
เดินได้หน่อย
เอานั่นนะ
ยอดใหญ่
เออโหลดมาว่ะ
เออยังยังยังอยู่ยังเบยเลย
ยังเอออยู่บอกพ่อใหญ่ฮะ
มีคนลายดิ
เห็นหลาย
อันที่เอาลิดอ่ะเอาไปไหวพู
เป็นหยังเฮ้ยเฮ้อเฮ้อ
จะเอาดิงด้วยนะเอาดิง
เอาไปไว้ร้อยไปเลยจังล่างเออเอา
อะเด้อ
เต็งไว้บล็อกค่ะ
จื้อแม่ได้นี่บ่แม่นบ่
อันนี้
อ่า
อันยังเต็งไว้ก่อนบล็อกนะร้อย
เออ จื้อแม่บ่จักเนี่ยนะ
เฮ้ย
ไปเบิ่งอากาศนะ
เออไปเลย เออ
เออ
ของเจ้าสั่นลูก
สันกว่านี้แล้วมันยังหน่อยอยู่ของเฮากันนี่แหละเขียวขึ้นเลยจังว่าอันนี้เพิ่นว่าห้องพื้นแล้วแล้วจะพอมันจะงาม
อืม
เออเขาบ่ห้องมันบ่งาม
อือ
ห้องพื้นมันสีดำอีกก็ห้อยอีกมึงได้มันบ่ทั่ว
ห้องพื้น ผัดก็งาม และอันนั้นผัดบ่ได้ห้องพื้น
ห้องคือ
เออบ่ว่ะ
เท่าคุณขี้งัว
อืม
มึงดูแข็งนะฮะยังเป็นปานใหญ่อยู่นะ
เฮ็ดจะปัด
เป็นกระดิ่นอยู่เนาะ
อ่ะเฮ็ดจะปัดอยู่ตีนเพิ่นนี่นะ
หาบ่เอาเมื่อนะบ่
อันนั้นเนี่ยปานมันมันแข็งนะปานน่ะแข็งบ่อันนี้
เมื่อนะบ่นัดบ่
มันแดงยังยุ่งกินมัน
ยุงได้กิน
อืมกิน
ลายมือเลยยังยังบ่เซา
โยยงเด้อ
ไปปักสิไปปักสองเลยบ่นี่
ไปบักซองมาหาบักฮามมาเด็ดน้ำบักฮาม
อ่าไปบักจองก็มาหาบักคำเอาไว้ได้บ่กะฮะ
พ่อใหญ่ยอมันที่มีแต่ไห
จ้ะ อ่า
เอ๊ะเมื่อเราไปนัดบ่
มันก็ว่าสิได้เมื่ออันตอนนั้นบุญก็บ่ได้เมื่อซ้ำว่า
เห็นได้กินหอดแล้วกันเมื่อนี่
แล้ววะ
เออเพิ่นน่ะบางหารได้บ่กินนี่ยังก็กินข้าว
กินนมหรือบ่จักแต่ตื่นมายังพาจะกินนมเลย
ท้องเหี่ยวมาจากบ่หาย
อืม
ให้มาจะเบิกปลาไปปล่อยปลา
เอาเมื่อแล้ว
ให้เลยนะ
นายยุ่งแล้วเลยมันคิว
<laughs>
คิวยุ่งแล้วเว้ย
ไหแล้ว
คิวยุ่งแล้วนะ
เจ้าไม่เป็นตุ่มแข็งเลยบักเขือน
เฮ้อ ไหน
โอ้ยมาแข่งคมรู้จักเนาะ
โอ้ยเขามาแข่งผมแห่งดีแล้วเนี่ยมันเป็นมาแข่งมัน
อืม
แข้งโหลดเนาะ
แข่งออกมานะ
แข้งโหลดนะฮะ
แข่งผมเนี่ยมันเป็นยา
เลี่ยนเออ
เออใกล้สีด้านหน้าเลยจั่วเนาะ
มึง
พักเสริมจะงานอยู่บ่แม่
โอ้ยตายเบิดแล้วเอาเมื่อเอา
ชีวิตตายเนี่ยเนี่ย
เอาเอาเมื่ออีก
หันนะ
เอาเมื่ออีก
เอาเมื่อเมื่อปลูกมันรู้มันจะเอา
เบิ้งในใจนอนเสียม
เอาเมื่อปลูกอีก เตรียมได้ไหม
แพงผักหอมผัก
โอ้ยยุ่งเนาะ
เสริม
เป็นมงมงๆอยู่บ่มันออกก็บ่ได้
เป็นได้ได
มันหลายหะอยู่บ่
รับง่ายถึงได้
นั่นสิลูกมันนาแล้วครับ
เอามาปลูกไว้ให้ก็เห็นความ
ยกมันงามโลก
ใครเห็นก็คอเด้ คนที่ไปคอมานำเขาเจ้าน่ะมันตายไปของเขาเจ้ามาเห็นของเฮา
เออเอาไปเอาขึ้นมา
เต็มมันอย่าง เอาเขาเจ้าก็คอไปปลูกต่ออีก
พอขึ้น
<laughs> ขอไปขอมาอย่างนั้นแหละ
โยมันบ่เป็น
ของเฮาตายก็ไปขอนำเขาเจ้ามา ของเขาจะตายเขาเจ้าก็มาขอมาคืนไปอีก
บ่ได้คันมือเข้มนะมันจะตายมันเลย
แต่เข้าไปคนปลูกกัน
เอามาเด็ดมันน่ะเด็ด
เขาเป็นคนปลูกกันนี่มัน
ให้เขาเด็ดได้
เออเขาเด็ดคันเด็ดให้เขาน่ะคือ แต่เท่าอันนั้นเนาะเขามาเด็ดเอามือเขานั่นมันหาดกะโลก บางคนมาเอาพอก็เฮาบาด งามดีเนาะคือมันออกมาทางนอกคือคือมันเป็นอะไรบัดนี้
มันก็มีลำใหญ่ มันเดินเข้าไปหั่นเด้ มันก็เป็นเครือใหญ่
ขึ้นกับพวกเกิดอะไรมันหวานอยู่นะ
ตลาดมาแล้วเด้อ
ตลาดมาจ้าป้าลุง ตลาดเช้าบ่
แล้วเหนียวเนี่ย
อันไหน
ใช้แว่นดำพูดว่า
เอาป่ะฮะ
เอาบ่จะเอาอหย่าง
เอา
มีของขายหลายอย่างอยู่
ได้ไม่เท่ามีแว่นได้ไม่เท่า
อันนี้
ไม่ถามอยากได้แว่น
ใส่แว่นไล่งัวมันจังบ่ฮ้อนแดด
เอา
เอายัง
เอาแว่น
เดี๋ยวเขาจ่ายให้ก็ได้เดี๋ยวบอกบอกเอาเงินเดี๋ยวเขาสิจ่ายให้
ใส่แว่นดำไล่งัวบ่ฮ้อนแดดได้เนาะมาทำเนาะ
อืม
อิหยังเว้ยก็ยังเลียเบิ่งบ่ลืมเด้อเอ๋ยมาโอ้โหถึงเวลานี้เนี่ยมาเนาะเอาเนาะ
เอาไปไงนะ
โอ้ยบ่เบิ่งเลย
เอาบ่อยากได้ยังจ้องเอา
อืมบ่มีมัน
เอายังเนาะ
อะขอเจจ้ะ
ไม่เอายังข้าวจี้ของไผ
นี่ใครจะกินแนวนั้นบักพริก
นี่สิเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนบ่
นี่บักพริกเนี่ยกินแนวนั้น
เดี๋ยวแต่เธอ
คิดก่อนคิดก่อน
เอาแว่น
เอาเดเว่น
เอาแว่นอีกเลยเอาข้าวจี้แล้วว่าข่อยซะ
โอ้ยนี่เอ้ย
มีสองถุงยังสองถุง
เอาสียัง
เอาแม่ลีดไม่นำสิเอาเงินให้
เอาสียังแว่นนะ
สีม่วง
สีม่วง
เบอร์บางครั้งอยากได้อันนี้บางครั้งอยากได้ปืนนี่ โอ้มายิงง่วงบ่ลูก
เว้ยเอออยากได้ปืนมาตัวนี้ฮะ
อืมเดี๋ยวเอาแม่นะอันนั้นแม่รีบ
หาสิเอาอย่างดีวะเฮาอิ่มตอนนี้เฮายังอิ่มอยู่
ว้าวบอก
เฮายังอิ่มอยู่ตอนนี้
ซื้อขนมอีกสิ
นี่
เออเอาลูกเราไปนำใจไปกินนำกัน
เห็นปะ
น้องนัดน้องนัดได้แว่นผมนะ
ได้ขนม
ไม่ใช่แว่นใน
มาเว้นคือกันดีกันกะ
ปู บางครั้งผัดเย็นเอาปืนกระเดวกระเดวอยู่เอายังลูกแต่จะจะขั้นนะเอานะ
ห้ากระสาม
เอากับ
นั่น
แม่นบอกว่า เออห้ากระสอง
ใจเซ็งกันนะนั่นมันจี้ยังสิเด็
เอากระสองเนาะ
สามทั้งเวียน
ยัง
ใจด้วยนะใจผู้เบิ่งดูผู้เออ
ไม่จ่ายเออ เอาพอดีสามเนาะ
แม่นุ่น ว่ากันใจสิ
พัน
แม่
ใจแว่นตา
มาท่อ
อยู่อยากได้บ่
ถ่ายลงว่ะนี่
เอาไหม
เป็นนะคะ
เอาถุงหนึ่งบ่อ่าถุงหนึ่ง
ตั้งใจร่างใจให้เบิ่ง
อืม
คืองามได้ดีบางแน่ว่าเป็นว่ากันใจเนื้อแล่น
อะ ให้ให้
เอ้ย
ตา
อ้าวคนละอันด้วยฮะ
เสื้อพุ่งบ่นี่ เสื้อพุ่งบ่นี่นะ
ใจด้วยอันกะหรี่ทายลง
เออให้ปลาลุงเบิ่งดูยืนเฮียงกันดูบัดนี้
อาทายอันโลยืนเยียงกันยืนเยียงกันไปสิ
ยืนเรียงกันดู เออ
อะยืนเยียงกัน เอาว่าจิ๋วว่าเอาลงมือนะ
โอ้ยเหนื่อยเอ้ย
เออกระตาเอานะ
ใกล้ๆก็ได้พี่น้องแป๊บยังไงก็
พ่อว่ะมึงใหม่จะพ่อ
ป้อนนมหลานพี่น้องเลย
ไอ้พีชไปบ่ให้กินหลายเนาะ
น้องหลีก็ได้ข้าวปุ้นได้ขนม
กินเดียวก็ห่างไล่ลวงไล่ลวงบ่กินเดียวก็ห่างไล่ลวงไล่
เชียงมัน
อืมกินนมต่อมาหามกะน้องเนยก็มีหมู่แล้วของแนวผู้ความดื้อของน้องเนย
ลวง เนี่ยอย่างแกกระตินกระติน
ดื้อดีเลยน้องเนย
เดินเนี่ยกระตินกระตินเลยฮะ
โอ้ยเห็นนมเลยนะๆๆปลาลุงเห็นนมแหละโอ้ยจะเข็ดหยัง
บ่ต้องจงความยาวแท้โหลด
อะไรพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศในเพียงสำนีเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาหับส้มพอกันคลิปนะสบาย.
สบายดีพี่น้อง